สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
จะอยู่ที่ นี่
ที่พิพิธภัณฑ์
ไปดูสิงโต
ส่วนอันนี้คือลูกกังฟูแพนด้า
ไปนู่นนู่นนู่น
ลูกกังฟูไวตี้ นี่ไงมีคนถ่ายรูป
อันนี้นะ นี่ไปถ่ายรูป ไปยืนถ่ายรูป นี่ยืนตรงนี้
นี่มันภาษาจีนนี่นา
งานงิ้วลูกงานฉลองศาลเจ้า
นี่ไงนี่ใช่ศาลเจ้าหรือเปล่าอะ
กลางคืนนะไฟสวย
ขบวนไฟน่าจะสวยน่าเลย
นี่จ้าแม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยา พี่ไอตัวนี้
นู่นดูอะไร
นี่มันแม่น้ำนี่นะ เออมันละกุยมันละกุยเที่ยว
วันนี้เราจะแกงไก่บ้านจ้ะ นี่กำลังเดือดปุดๆเลยนะจ๊ะที่รัก กำลังเดือดปุดๆเลยจ้า นี้เราก็จะใส่มะเขือประปรายลงไปจ้ะ มะเขือ มีแค่3ลูก อันนี้ก็กะเพรา กับพริก อ่อนจ้า น่ากินนะจ๊ะ คอนเทนต์ไม่มีอะไรมีแค่นี้ละจ้ะ